สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่องไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูเกี่ยวกับ ปลาทูของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ แต่ว่าเราจะเสริมด้วยพริกหยวกเข้ามานะคะ เราจะใส่พริกหยวกด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะคะ พริกหยวกนะคะ แล้วก็พริกแดง แล้วก็จะเป็นพริกเขียวนะคะ ตามด้วยนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ น้ำต้มสุกค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าของเราค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ สูตรเด็ดของเราก็จะอยู่ที่ปลาทูนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูนึ่งใส่พริกหยวกให้กินนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วพริกหยวกกับพริก สุกและก็พริกดิบของเรานะคะ ถ้าใครมีเตาถ่านนะคะ เราสามารถเอาไปย่างได้นะคะ จะหอมกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราไม่มีเตาถ่านนะคะ เราจะใช้เตาไฟฟ้านะคะ เป็นการคั่วเอานะคะ เดี๋ยวเราเอาลงหม้อเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ กระเทียมกับหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะคั่วให้สุกนะคะ คั่วลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ หลังจากที่เราคั่วพริกกระเทียมเสร็จเรียบหอมแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะพักให้เย็นไว้นิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเอานี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นปลาทูนะคะ เราจะใช้ใบตองห่อกับปลาทูนะคะ แล้วก็เอาลงไป ย่างนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเตาย่างนะคะ เราจะเอาลงหม้อนะคะ เราจะย่างให้มันสุกเลยนะคะ จะวางลงไปเลยนะคะ นี่นะคะสองตัวนะคะ เราวางลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะทำให้ มันสุกนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเตา ถ่านนะคะ เราจะใช้เป็น กระทะไฟฟ้าแทนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ปลาเราสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หอมมากนะคะ ห่อใส่ใบตองนะคะ จะมีกลิ่นหอมของใบตองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะเนื้อกันเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาตำน้ำพริกนะคะ แล้วก็ส่วนพริกกระเทียมแล้วก็พริกหยวกนะคะ เราได้แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นส่วนไม่ไหม้อะค่ะ เราแกะออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะปลาทูนะคะ เดี๋ยวรอตอนที่แกะเสร็จนะคะ หลังจากที่เราแกะปลาทูได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำน้ำพริกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในครกโขลกจนละเอียดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกจนละเอียดเลยนะคะ เราจะโขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราตำพริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ปลาทูที่เราแกะไว้นะคะ นี่เลยใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เราล้างมือแล้วนะคะ เราก็ตำเหมือนเดิมค่ะ โขลกให้เข้ากันกับพริกนะคะ กับกระเทียมนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยนี่นะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ หยอดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนี่เลยนะคะ น้ำต้มสุกเราจะใส่นิดนึงนะคะ น้ำพริกของเราเราจะให้มันเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากใส่น้ำเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เราจะบีบใส่นิดนึงเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากเราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคนแล้วก็ชิมรสชาติกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติของเราก็ นัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ หลังจากที่เราปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูนี้เรียกว่า น้ำพริกปลาทูนะคะ เราก็จะเสริมพริกหยวกเข้ามานะคะ ให้มันมีรสชาติเผ็ดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะกินกับนี่เลยนะคะ แต่มีแตงกวานะคะ มีไข่ต้มนะคะ ผักข้างเคียงของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ไอ style ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ